โรงเรียนมักกะสันพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ แปดร้อยสี่สิบหกทับสิบเจ็ด ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสุภาพรเทพสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา นายจารุกรจรดล รองผู้อำนวยการโรงเรียนมักกะสันพิทยา และฝ่ายบริหาร สี่ กลุ่มบริหาร ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน นักเรียน สองร้อยสิบแปด คน จำนวน สิบสาม ห้องเรียน การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยการกำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนและกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการสำรวจปัญหา สาเหตุและระดมความคิด เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหา แล้วจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดโครงการค่ายพัฒนาและส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา รวมทั้งการเข้าค่ายพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมค่ายลูกเสือ เนตรนารีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อให้นักเรียนสามารถปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตนเองนับถือได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ รวมทั้งการบูรณาการกิจกรรม คืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยครูผู้สอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน การปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น คาบพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมตักบาตรทุกวันพฤหัสบดี การทำงานกลุ่ม กิจกรรมมักกะสันปล่อยแสง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียน ที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติจริงในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียน ตั้งแต่บริเวณรั้วโรงเรียน สร้างสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลูกไม้ประดับให้ดูร่มรื่นสวยงาม รวมถึงสถานที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการลงมือปฏิบัติ ทำงานเป็นทีม มีการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา เดินแถวเป็นระเบียบ พูดจาสุภาพ เข้าเรียนตรงเวลา ส่งงานตรงเวลา รักษาความสะอาด รักษาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะ ช่วยอนุรักษ์พลังงาน โดยมีการประเมินคุณธรรมเป้าหมายของนักเรียน โรงเรียนมักกะสันพิทยา คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า จุดหนึ่งสาม จะเห็นได้ว่าโรงเรียนมักกะสันพิทยา มุ่งเน้นที่จะเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรม อย่างมีคุณภาพต่อไปในอนาคต